ฮะ
Secret เหรอ นี่เป็นการต่อเล็บครั้งแรก อะไรนะคะ ใครเรียกนะคะ ค่ะก็ชื่อไอจังนะคะ Secret มีความสุขจริงๆ ติดเธอนะ ติดเธอนะ1 2 3ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำ self care vlog นะคะ ก็คือจะไปทำสวยเนี่ยแหละ
ทำเล็บทำหน้า <laughs> ทำผม
ทุกอย่างนะคะ เพื่อทำให้แบบ เฮ้ย เป็นการพัฒนาตัวเอง เฮ้ยมาอวดหน่อยดิ อวดอันนี้หน่อย เราเพิ่งไปได้ Sonny Angel มา น่ารักวะมันคือแบบน้องตูด ก็วันนี้นะคะ จะขับรถไปบ้านญาติ ฉันเป็นโชเฟอร์ คุณแม่ไว้ใจฉันแล้ว
จ้ะ
ขอของไว้ด้านหลัง เราเพิ่งหายป่วยนะคะ จากไวรัสสักอย่าง ได้เวลากู้ชีพแป๊บนึง โอเคโอ้ย
เอ้ย
แม่
เออ
จะรอดปะ
เฮ้ย ยูไม่หักเหรอถ้ายูไม่หักเดี๋ยวมันจะไปชนด้านหลังไง
อะไร อ๋อเออว่ะ
<sighs> ชะลอชะลอ
อันนี้ถ่ายอยู่วะ
ถ่าย
ถ่ายหน้าตัวเองด้วย
ไม่
หน้ามุ่ยเป็นตูดลิง เธอต้องไว้ใจอ่ะ มันโอเคแล้วอ่ะ ทำเป็นแล้ว เราจะมาแกะกล่องสุ่มกัน Sonny Angel คือตอนนี้กำลังบ้ามากนะ เรามี 3 รุ่นนะคะ ที่จะมาแกะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากฟรุต อยากได้สับปะรด อยากได้มะเขือเทศด้วย เอาจริงอันไหนก็ได้ ยกเว้น e apple เนี่ย ห้ามซ้ำฮะเหมือนจะแอปเปิลจริงมะเนี่ย
ไม่จริง
ซ้ำหรอ
ไม่นะไม่ไม่ไม่
ฉันว่าใช่ มะเขือเทศ
ที่อยากจะบอกว่าน่ารักใช่ป่ะ
มะเขือเทศน่ารักดูดิ
อ้ายน่ารักน่ารัก
มะเขือเทศน่ารักมาก อันนี้เป็นรุ่น Animal อันนี้อยากได้ยีราฟ ยีราฟยีราฟ
อยากได้แกะเดี๋ยวก่อน
เหมือนหมีอ่ะ
ทำไมมีหูเดียว
3 2 1ว้าว
นี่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 ตัวนั้นก็ชอบกวาง
เฮ้ยเราบ้ามากเลยอ่ะ
กวางก็น่ารักอ่ะ
เรามีสติป่ะ อันนี้คือที่อยากได้ที่สุด อยากที่สุด
ใช่
มันจะเป็นสีพาสเทลแล้วน้องจะหลับ
อยากได้แกะ
อันนี้อยากได้แก่มาก
ยกเว้นช้าง
เออขอไม่เอาช้าง ทำไมเราได้ช้างวะ ทุกตัวแม่งน่ารักยกเว้นช้าง เราไม่ได้มีแค่น้อง Sonny Angel มามีลาบูบูอีก
ที่ผู้ดีอ่ะ
คือหมดตังค์ไปแล้ว เป็นหมื่น
ไม่ถึง
อยากได้สีครีมครีมทอฟฟี่ ใช่ป่ะมันแกะอย่างนี้ป่ะ มา ตื่นเต้น
สีเดียวกับลิซ่า
แต่ว่าไม่ชอบสีเขียวอะแต่ก็น่ารัก
แต่ได้สีเดียวกับลิซ่าเลย
เออน่ารักน่ารักพอลิซ่าน่ารักเลย <laughs> ต่อมาเป็นน้อง Cry Baby 3 2 1 ชึบ Secret <laughs> อันนี้แกะไปแล้วเอาจริงๆป่ะเป็น Secret ที่
น่ารัก
ก็ได้สีอื่นเป็นแบบนี้นะคะแต่ว่าสีแดงจะไม่มีอยู่ในนี้เพราะว่าเราได้ Secret
น่ารักออก
ยังไม่จบเพียงเท่านี้เพราะว่าเรายังมีมอลลี่
อยากได้หมีทุกตัว
มา
แต่ได้อะไรก็ได้ เฮ้ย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 
3 2กาฟิลแน่เลยอ่ะ
ได้หมีแล้วอ่ะ
เอ้ย
ถ้าไม่กาฟิลก็ Care Bear
แค่แบบ เฮ้ยนี่น่ารักอ่ะนี่น่ารักอันนี้โอ้อุ้ยแกหมวกอ้าอุ้ย น่ารักเลยน่ารักเลย
เอามือแตะโอ้ได้แค่โอ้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 
โอ้โน 1 2 3
ทำไมอ่ะน่ารัก
เอาจริงมันน่ารักนะแต่ว่าไม่ได้อินมากไงแป๊บนึงขอดื่มด่ำความน่ารักของมันก่อน ไม่ใช่เห็ดอ่ะอันนี้ไม่น่ารักอ่ะ
อุ้ยอันนี้น่ารักสีสวยอ่ะ sunburn มาก
อันนี้น่ารักอันนี้น่ารักเอ้ยแต่อันนี้เริ่มน่ารักละเพราะมันมีอันนี้
ใช่
เหมือนอันนี้
ใช่เป็นตัวที่มีแบบสายรุ้งออกจากหัวใจปะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็น Cheesy Bob เหรอ
เอ้ยแต่อันนี้เหมือน ฮะ
Desire for cheese
Secret
จริงเหรอ อันนี้ไม่ใช่เหรอเอ้ย
ไม่ใช่ Secret มันไม่มีในนี้อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ Secret มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งมันมีสองฝั่ง
เนี่ยเป็นตัวที่ไม่อยากได้ที่สุด
เอออันนี้ก็ไม่ชอบอ่ะ สรุป Farmer Bob ไม่ค่อยประทับใจประทับจิต
ประทับใจอยู่ดีมันก็ยังน่ารักอยู่ดี
นี่คือผลผลิตที่เราได้มาเริ่มหนักมีความสุขจริงๆ <laughs> มาแล้ว
น้าแหวนบอกว่า เอาให้น้าแหวนสวยๆนะ
ได้เลยสวยอยู่แล้วอันนี้สีอะไร
ดำกับ rose gold
อันนี้คือมีของเยอะมากนะคะที่ติดคือเต็มไปหมดเชี่ยวชาญสุดๆประสบการณ์ยาวนานกว่า20 ปี นี่เป็นการต่อเล็บครั้งแรกปกติจันจะไม่ได้ต่อ เสร็จแล้วน่ารักมากนิ้วดูยาวขึ้นมากนะคะคือจังรู้สึกว่าการทำเล็บมันทำให้เวลาเราหยิบจับอะไรแล้วก็มีความแบบ มันกระแดะมันมีความโทแหล อะไรนะคะ ใครเรียกนะคะ นี่ เราสีแดงเหมือนกันเลย
แต่จังไม่ควรต่อถูกแล้วเพราะว่า
แต่นี้ต่อนะ
นี่ต่อนิดนึงใช่ไหม
ต่อนิดเดียวล่าสุดไอ้จังเพิ่งสอบเสร็จคือจังไม่ได้นอนประมาณ4 วันแล้วทุกคนเพราะว่ามันสอบติดกันแบบรวดเดียวเมื่อวานจังเลยนอนตั้งแต่3 ทุ่มแล้วต้องตื่นเที่ยงก็ไม่มีอะไรมากค่ะวันนี้จะมาตัดผมหน้าม้าก่อนที่จะไปทำสีผมเพราะว่าผมเสียมากเดี๋ยวแกะให้ทุกคนดูดีกว่าคือมันเสียแบบถ้าสมมติว่าไอ้จังสระผมแล้วผมมันชุ่มน้ำอยู่ใช่ปะไอ้จังดึงแบบเนี้ยมันขาดเลยเว้ยมันไม่ไหวแล้วจริงๆอันนี้จังกัดทั้งหมด4 รอบนะคะจังทำสีผมไม่พักตั้งแต่ต้นปีจังจะกลับไปเป็นแบบ สีน้ำตาลเข้มแล้ว เดี๋ยวขอตัดหน้าม้าก่อนไปย้อมผมนะคะ ก็คือตัดแบบอย่างเงี้ยเลยทุกคนโง่ๆแบบชุบชุบชุบแล้วค่อยๆเล็ม แล้วก็ใช้กรรไกรซอยผมทำให้มันไม่เรียบง่ายเกินไป ก็แค่แบบ อย่างเงี้ยชึบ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 
Welcome, this is your life now. A wasteland where we all take a bow. We're so old to
โอเค วันนี้อยากทำสีแบบไหนนะครับ
อยากเป็นแบบสีกลับไปสีเข้มอะ
โอเคเหรออ๋อ
แบบธรรมชาติเพราะว่ารู้สึกว่ามันเสียแบบว่า
ธรรมชาติเลย โอเค ได้ได้
พี่เขาบอกอาการผมค่อนข้างหนักมาก
Two heads where there usually is one. Unsung. With you, I know we'll find a way.
ทิ้งไว้ 15 นาที หรือเปล่า มาดูกันว่าเข้มแค่ไหน จังไม่แน่ใจถึงความเข้ม ตื่นเต้นตื่นเต้น เดี๋ยวเราจะย้อมคิ้วไปด้วยเลย สีผมกับสีคิ้วจะได้เหมือนกัน อันนี้ทิ้งไว้กี่นาทีนะคะ
ประมาณ 3-5 นาทีก็ได้
With every mutation, we'll embrace the change. With
20 minutes later.
คือเราเผลอทิ้งไว้ 20 นาที โอเค ไม่เป็นไร มันจะโอเค อ่อนๆปะคะ ได้อยู่ มาละทุกคน คือแบบตรงเนื้อมันจะโดนย้อมไปบ้าง แต่ว่าเขาบอกล้างหน้าก็หาย
Yeah, my head's spinning, heart's racing, knowing that you could give me a call. I lay awake at night because all I seem to think about is you.
เสร็จแล้วนะคะ คือเข้มมากแบบไม่ชิน คือจังว่าที่มันไม่ชินเพราะคิ้วมันหนา เนื่องจากเขาทิ้งไว้ประมาณ <laughs> ครึ่งชั่วโมง แล้วแบบมันย้อมเนื้อจังไปด้วยอะแต่ว่าเราอยู่กับน้องออย
แต่ว่าแบบต่อให้ไม่ชินยังไงอ่ะก็สวยอยู่ดี
คือเพื่อนแบบเนี้ยมันต้องมีในชีวิตจริงๆ เดี๋ยวเราจะไปแว็กซ์คิ้วกันนะคะ เพราะว่าคือจริงๆอะปกติแว็กซ์คนเดียว แต่ว่ามันได้ส่วนลดห้ามเอาเพื่อนไป
คือเอาอย่างนี้คือได้ส่วนลดเพราะต้องเอาเพื่อนที่ไม่เคยใช้บริการไป
อ่ะถูกก็ถ้าสม
มันเลยชวน
อ่ะใช่จบ
ทุเรศมากจริงๆอ่ะ
Christmas I gave you my heart but the very next day you gave it away. แว็กซ์คิ้วว่างไหมคะตอนนี้สองคน เดี๋ยวพามาดูดง Sunny Angel น่ารักมาก แล้วก็จะมีพวกฮิปเปอร์นะคะ ซึ่งชีออยฝากซื้อ
ยา
กูมีอันนี้ให้เลือกเผื่อมึงไม่ชอบ เพราะตัวนี้กูได้ซ้ำ ถ้ามึงไม่ชอบตัวนั้นมึงเอาให้กู แล้วมึงเอาตัวนี้ไป
แล้วถ้าตัวนี้กูได้ไม่น่ารักมึงก็ยังแจ้งจะเอาปะ
ขอดูก่อนละกัน มึงอยากได้อะไร มึงต้องพูดมึงอยากได้อะไร แต่ถ้าอันไหนที่ไม่อยากได้ไม่ต้องพูด
กูอยากได้แกะกูอยากได้แกะกับยีราฟ
โอเค
มึง มันเหมือนมีหูกูว่ากูรู้
โอ้อะแกะก่อนมึงคิดว่าอะไร
แม่ กูเสียใจอ่ะกูเสียใจเลยได้ปะ หมู
อ่ะไม่เอาเพราะว่าตัวนี้กูมีแล้ว กูมีตัวนี้เป๊ะๆว้าว
คือจะไม่แลกด้วยใช่ปะขอดู
ไม่แลก ได้ ตัวนี้น่ารักสัส
ขอแลกเลยได้ปะ
ตัวนี้น่ารักตัวนี้น่ารักมากจริงๆอ่ะ เอาไม่ชอบอ่ะ
ไม่ชอบแบบนี้มากกว่า
อ๋อโอเคดีละดีละ
อ๋อมึงคือเมื่อกี้ dead air ปะ
เด็ดแอบมากเป็นตัว
ม่วงเหรอคะ
dreaming เอาความเสียว ความเสียว เอ้ยพูดผิด
ความสวย
ความเสียวไม่มี
ถ้าฉันมีความเสียว มันผิดปกติแล้ว
อันนี้คือ looking back นะคะ จะเป็นแบบมันหันหัวกลับ เรามีลิงแล้วตัวหนึ่งเพราะฉันไม่เอาลิง ชึบ จะไม่คำนะ จะไม่คำ
ถ้าคำมันรู้เลยอ่ะ
3 2 1 ฮะ น่ารักมาก secret เหรอ
พอเห็นสีบอกไม่ใช่ลิง secret เสร็จฉัน
ตัวนี้น่ารักจริงๆอ่ะ
อุ้ยมันไอ้จางห้ามแย่งหมามาแล้วนะ
มันคือ secret
กันโลกกระโลกป้ากระโลก
กระรอก นี่น่ารัก เจ็บคออ่ะ
คือ
เอาไปเอาไปไป
ของฉัน
ก็เอาออกนี้
ใช่ไหม แต่เป็นคนที่สูงจริงนะ แต่ว่าโนคิวอะตรงเนี้ยแบน
ใช่ มันเหมือนแหว่ง <laughs> แบบว่าให้เข้ากับหน้าก็ได้ค่ะ
หัวคิ้วอยู่ตรงนี้กึ่งกลางอยู่ตรงนี้นะ หางคิ้วอยู่ตรงนี้ เหมือนกันนะคะ ก่อนเข้าโค้งอะ
<laughs> เหมือนขับรถ ชิว
ค่ะ
แต่หนูว่าหนูควรแว็กซ์หน้าผาก เพราะว่าสีมันต่างมาก <laughs> ตอนนี้หน้าผากดำเลยอะ อาจจะควรนิดนึงค่ะ ได้ค่ะหน้าผากไปด้วยเลย อันนี้คือมาร์คเพื่อให้เราไม่ระคายเคืองนะคะ มันจะได้แบบ เย็นๆ ใช่ไหมคะ
อ๋อใช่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 
<laughs> หนูพูดไปก่อนไม่รู้พูดถูกไหม วายเป๊ะมาก
เป็นทรงภาษา
เออสวยมากค่ะ รอนานปะ เป็นทรงมากอะ
คิ้วเป็นไงคิ้ว
สุดๆอะมันจะเป๊ะถ้าอีกหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปมันจะธรรมชาติอะ ติ๊งกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ จะมาลบเครื่องสำอางแล้วก็ล้างหน้ากัน คือชอบคิ้วตัวเองมากรู้สึกว่าพอไปแว็กซ์คิ้วแล้วทุกอย่างดีขึ้นแบบ 100% สีผมก็เริ่มชินละรู้สึกว่าสุขภาพมันดีขึ้น มาทำความสะอาดหน้ากันก่อน คือช่วงนี้จังอาจจะสิวขึ้นเยอะหน่อยเพราะว่าจังไม่ได้นอนเลยช่วงสอบ คือนอนเวลาแบบ2ชั่วโมงอะทุกคนต้องกลับมาดูแลตัวเอง คือรู้สึกว่าถ้าผิวหน้าดีมันจะแบบทำทุกอย่างง่ายไปหมด เอาจริงจังคิดถึงทุกคนมากเลยจังไม่ได้เจอทุกคนนานอะไอจังอาจจะยังไม่ recover กับช่วงสอบ ช่วงสอบเป็นช่วงที่จังทรมาน จังเครียด
คือทำตัวเองล้วนๆอะเพราะว่าไอ้ตังอ่านคืนเดียวก่อนสอบแล้วแม่งไม่ทันจริงๆ
ต้องเลิกคิดแล้วว่าตัวเองฉลาด <laughs> คือจังเป็นคนมั่นใจในมันสมองของตัวเองจังจะชอบคิดว่าทัน ยังไงก็ทัน ยูเป็นคนฉลาด แล้วสุดท้ายคือ ถามว่าก็ยังคิดว่าตัวเองฉลาดไหม ก็ยังคิด <laughs> แต่ว่าความฉลาดเดียวไม่พอไง มันก็ต้องการฝึกฝน ต้องการเวลา สิ่งที่ไม่ชอบที่สุดคือความรู้สึก regret อะจังจะ regret ทุกครั้งว่าถ้าไอจังอ่านมานะ ไอจังทำได้เกิน 90% แล้วเกรดจะดีมากอะไรเงี้ย แต่พอไอจังอ่านมาแค่นั้นจังว่าจังทำได้ประมาณแบบ 60-70% มันเลยเป็นความรู้สึกผิดหวังในตัวเองนิดนึงอะ จะใช้ทิชชู่เช็ดหน้านะคะ เพราะว่าถ้าใช้พวก เรียกว่าอะไรอะ ผ้าขนหนู มันจะค่อนข้างไม่ดี เพราะว่าจังว่ามันแบบแบคทีเรีย มันมีแบคทีเรีย มีนู่นมีนี่ที่แบบอาจจะอับๆจังจะใช้ทิชชู่เช็ด มันจะไม่ค่อยมีสิว แต่ว่าถึงแม้จะเป็นช่วงสอบนะคะ หน้าเราก็ไม่หมอง เพราะว่าเราใช้สกินแคร์อยู่ก็คือตัวนี้ตัวเดิม ป้ายยามาแล้ว 50 ล้านพันรอบ คือชอบมากจริงๆอะ Skin Sista Flawless Bright Booster เป็น booster with C ของ Skin Sista นะคะ เป็นสกินแคร์ที่เหมาะกับจังที่สุด เพราะว่าจังเป็นคนหมองง่ายคล้ำง่าย เขาใช้ได้ทั้งช่วงที่เป็นสิวไม่เป็นสิวนะ เพราะว่ามันเป็นวิตซีที่อ่อนโยนนะทุกคน เราแบบใช้แล้วหน้าขาวจริงฟูจริง ดูดิมันดู bright มาก ผิวมันจะเด้งๆฟูๆด้วย อีกอย่างคือช่วยลดพวกรอยสิวด้วยนะคะ จุดด่างดำ ใครที่มีปัญหาแบบหมองคล้ำตอบโจทย์ ผิวมันจะเด้งมันจะฟูมาก ชอบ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 จนทาแค่ตัวนี้แล้วนอนเลย จบ เราเนื้อบางเบาซึมง่ายสุดๆ ดี ไม่มีคำไหนนอกจากคำว่าดี อยากให้ลอง ไปซื้อเหอะ เชื่อจัง <laughs> ป้ายยามานานมาก ไปซื้อ จังใช้มา3ขวดแล้วอะ เราไปทำเล็บเท้ากับเพื่อนมา
น่ากลัวนะ
เรามาดูหนังบ้านเพื่อนนะคะ เป็น self care โดยการเป็นแบบ mentally ดูแม่ตัวเองแสดง ถึงแล้วนะคะ
Segmentation ครับแล้วถ้าต่อเห็นละของเดียวผมแล้วกันแต่ได้อีกสับอยู่เลยอะสันนอกสันใน
เดี๋ยวกำลังจะเริ่มละ
เออพี่ว่าพี่ได้สามชั้นแล้วกันเพราะว่าพี่อะชอบกินมากๆอ่ะการเลือกกลุ่ม
ไม่มีใคร Say hi ค่ะ Say hi
สวัสดีค่ะ ติดตามช่องพี่จังมาตั้งแต่ป .2 เลย ตอนนี้หนูก็เป็นหนึ่งในน้องของ
โอ้
BBA แล้ว
โทษทีนะคะป.2 ยังไม่เริ่มทำค่ะ
เอาไม่ต้องทำเอาหนูว่าจะอยู่ในท้องแม่
หนูดูตั้งแต่ตอนแม่ยังไม่เกิด โอเคหนัก
มาไม่ร้องแวแล้วอะ
ค่ะก็ชื่อไอจังนะคะอาทิชาเตชานิธิสวัสดิ์ค่ะก็ตอนนี้อยู่ BBA ปี 2 แล้วก็กำลังเป็น YouTuber Influencer อยู่ทางแบบช่องทางต่างๆในโซเชียลมีเดียทุกช่องทางเลย
ครับผมก็สามารถติดตามพี่อาจารย์ได้ถ้าจะเป็น YouTube จะเป็นตัว account ไงครับผม
ใช่ค่ะ YouTube ชื่อ AiDesign
อ่ะก็สามารถหยิบมือถือขึ้นมาพิมพ์ได้เลยนะคะ AiDesign กด subscribe ให้หน่อยนะคะ
ไหนใครไม่กด subscribe บ้างครับ ต้องกดนะครับผม
เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวเราเดินไปหานะคะยังไม่กด
แต่ว่ากดทีเดียวพอใช่ไหมพี่อาจารย์
อย่าสองรอบนะคะสองรอบคือ unsubscribe แล้วก็อย่า report เด็ดขาด
ทีเดียวพอนะครับผม
ห้ามห้าม
Nobody knows me like you do. You just read my mind. Nobody gets me.
เสร็จแล้วนะคะงานแรกเดี๋ยวเราจะต้องไปงานที่สองงานที่สองก็คือใส่สูท เราทำได้เว้ย ชีวิตที่ต้องรีบ ไปค่ะตันค่ะถึงแล้วนะคะโรงแรมที่จัดอีกงานหนึ่ง ลุควันนี้จริงจังมาก
I see you. I see you.
ได้ครับโอเค
รบกวนรูปสุดท้ายนะคะ ขอให้ทุกท่านเอามือขวานะคะเป็นรูปตัว C
ระหว่างที่ทุกคนอยู่ในงานนะคะเราอาจจะแอบมาจิก เลมอนทาร์ต ขอบคุณค่ะจบแล้วนะคะสำหรับ vlog วันนี้ก็จะประมาณนี้แหละ self care vlog ของไอจังก็คือได้ดูแลตัวเองแล้วก็ได้มาทำงานอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้จังด้วยนะไปแล้วบ๊ายบายขอไปนอนละร่างกายต้องการพักผ่อน